สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสาระดี บาย Beauty ซึ่งทางช่องนำสูตรเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เรามีสูตรเคล็ดลับง่ายๆสำหรับการลดน้ำหนักมาฝาก จะเป็นยังไงนั้น เรามาดูกันค่ะ ซึ่งเป็นสูตรเคล็ดลับง่ายๆสำหรับร่างกายของสาวๆ เพียงแค่มีมะนาวและน้ำอุ่น คุณก็จะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างลงตัว สาวๆทุกคนสิ่งที่ใฝ่ฝันก็คือหุ่นดี รู้หรือเปล่าว่าการกินในช่วงเช้าเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณนั้นสามารถลดน้ำหนักลงได้ โดยเวลาเช้าๆแบบนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการกินมะนาวผสมน้ำอุ่น โดยน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นจะไปช่วยในการเผาผลาญพลังงานในร่างกายให้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้ยังเผาผลาญอาหารได้เร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ โดยวันนี้ทางช่องจะทำน้ำมะนาว ดีท็อกลำไส้ ช่วยในการลดน้ำหนักได้ดี ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆเองค่ะ ซึ่งการดื่มน้ำมะนาวเวลาไหนดีที่สุด และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นพร้อมสูตรน้ำมะนาวน้ำผึ้งค่ะ น้ำมะนาวผสมน้ำอุ่น หากดื่มในตอนเช้าของทุกๆเช้าจะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายล้างลำไส้ได้ดี สมควรที่จะดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ถ้ารับประทานน้ำมะนาวโซดาในน้ำแข็งจี๊ด หนึ่งในยามที่ร่างกายร้อนจัดจะแก้กระหายได้เป็นอย่างดีค่ะ และการดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนยังช่วยล้างไขมันได้ดีอีกด้วย ทำให้น้ำหนักลดลงได้อย่างดีค่ะ ถ้าดื่มน้ำมะนาวตอนกลางคืนก่อนนอนจะเป็นยาอายุวัฒนะช่วยให้หน้าอ่อนเยาว์ได้ด้วยค่ะ รู้สรรพคุณและประโยชน์มากมายแบบนี้ เรามาทำน้ำมะนาวดื่มกันเลยดีกว่าค่ะ ผสมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนนิดๆ เราก็จะรับประทานง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพียงคุณแค่มีมะนาวหนึ่งลูก และก็น้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ก็บีบน้ำมะนาวลงไปแค่นั้นเองค่ะ ถ้าคุณอยากจะเพิ่มรสเปรี้ยวหวานนิดๆก็ผสมน้ำผึ้ง ถ้ากินตอนเช้าจะช่วยในการเผาผลาญพลังงาน ลดน้ำหนักได้ดีเยี่ยมค่ะ กินตอนก่อนนอนจะช่วยล้างดีท็อกซ์ลำไส้ ลดไขมันหน้าท้องได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับมะนาว และมะนาวก็ยังเป็นตัวช่วยในการขับเสมหะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้สมุนไพรไทยดีที่สุดในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทุกๆคน สาวๆทุกๆคนให้ดื่มน้ำมะนาวช่วยลดพุงและต้านภัยโควิดได้ด้วยค่ะ เรามาทำ เรามากินกันเลยค่ะ